หลังบ้านส่วนมากเนี่ยเขาวางอะไรกันบ้าง โดยที่ไม่ต้องเป็นเคาน์เตอร์ครัว ไม่ต้องเป็นห้องครัวก็ได้ เป็นห้องที่ต่อขยายออกมา แล้วก็ด้านหลังของเราตรงนี้เป็นโซนซักล้างภายนอกนะครับ ก็จะมีหลังคาแล้วก็จะมีระแนงโป่ง เมื่อเดินเข้ามาคุณผู้ชมนะ จะสังเกตนะครับ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องมือช่างทั้งหมดเลย โอ้โห ถ้าเป็นผมนี่ผมรักตายเลย ผมชอบแบบเชลฟ์ตรงนี้มาก สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโร ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่บ้านส่วนตัวทุ่งมังกรซอย7หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
บ้านหลังนี้นะครับคุณลูกค้าทำการต่อเติมหน้าบ้านแล้วก็ต่อเติมหลังบ้านกับเรานะ ซึ่งงานหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นกันสาดแบบสไตล์มินิมอลแล้วก็มุงด้วยแผ่นไวนิลทองเรียบนะครับ คลิปนี้นะครับต้องบอกว่าผมจะพาไปดูหลังบ้าน แต่คลิปหน้าบ้านเนี่ยถ้าใครยังไม่ดูเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับเนื่องจากกันสาดหน้าบ้านเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยไม่ได้ยื่นมาเสมอรั้วเนาะก็คือยื่นออกมาจากตัวบ้านเนี่ยประมาณ1.50 เมตรนะครับก็คือเอาง่ายๆแบบไม่ต้องใหญ่มากอะแบบสไตล์มินิมอลเล็กๆนะครับยื่นออกมาเพื่อที่จะใช้งานได้ในระดับหนึ่งเนาะอาจจะไม่ได้กันฝน 100% นะครับแต่กันได้จริงๆนะคุณมาดูตรงนี้คุณผู้ชมนี่แดดที่ส่องมาเนี่ยสังเกตไหมตรงนี้ร่มตรงนี้มีแดดนะครับเห็นไหมจะมี2สีเลย ดังนั้นเนี่ยก็จะช่วย soft แสงได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีกันสาดเลยนะครับคุณอาจจะได้รับแสงเต็มๆนะครับตรงนี้ประตูกระจกใหญ่ๆเลยนะครับแสงเต็มๆเลยส่องเข้าไปในบ้านบ้านอาจจะร้อนได้เนาะตรงนี้ก็ช่วยซับแสงทำให้บ้านเย็นขึ้นได้ในระดับหนึ่งแล้วก็เรื่องของฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดฝนที่ตกลงมานะครับเช่นเวลาฝนตกเนี่ยก็จะโดนตัวบ้านด้านบนเนาะด้านบนก็จะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยเวลาไหลมาแล้วเนี่ยก็จะตกลงกันสาดจากกันสาดเนี่ยก็จะไปที่รางน้ำแล้วรางน้ำก็จะไประบายรางน้ำนะครับอย่างตรงนี้เป็นโซ่ระบายรางน้ำปัจจุบันก็ต้องบอกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะเรื่องโซ่ระบายรางน้ำนะครับใครอยากได้ก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามได้เดี๋ยวผมบอกแหล่งที่ซื้อให้นะครับไม่ต้องเป็นลูกค้าเราไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราบอกให้เนาะแล้วก็ต้องบอกว่าด้านตรงนี้เราจะเดินไปที่หลังบ้านกันนะครับหลังบ้านเนี่ยจะเป็นงานต่อเติมก็คือเป็นห้องอเนกประสงค์นะท่านเจ้าของบ้านไม่ได้ทำห้องครัวหลังบ้านนะคุณผู้ชมแต่ทำเป็นห้องเก็บของหรือห้องอเนกประสงค์นั่นเองนะครับซึ่งทางเดินทางนี้นะครับจะผ่านนี่เลยมีน้ำพุเล็กๆด้วยมินิมอลเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าตรงนี้ก็เป็นสวนแบบเล็กๆนะครับพอมีสีเขียวมีสีสันปะปนก็ค่อนข้างสวยงามเลยแล้วก็ด้านหลังของเราตรงนี้เป็นโซน ซักล้างภายนอกนะครับ ก็จะมีหลังคาแล้วก็จะมีระแนงโป่งเนาะแล้วตรงนี้ก็เป็นแท้งน้ำปั๊มน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่วางอุปกรณ์ วันนี้เนี่ยคุณจะได้มาเห็นเลยว่าการใช้งานจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คือเปิดบ้านให้ดูกันเต็มๆเลยท่านเจ้าของบ้านก็ใจดีนะเขาจะได้แบบ ได้เห็นเลยว่าเนี่ยหลังบ้านส่วนมากเนี่ยเขาวางอะไรกันบ้าง โดยที่ไม่ต้องเป็นเคาน์เตอร์ครัว ไม่ต้องเป็นห้องครัวก็ได้ เป็นห้องที่ต่อขยายออกมา ผมเชื่อเหลือเกินว่าบางทีเนี่ยคุณก็ไม่ได้อยากไว้ของในบ้านหรอก เช่นของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเมื่อไว้ในบ้านแล้วอาจจะดูรกอาจจะดูเกะกะอาจจะแบบพื้นที่วางมันไม่ค่อยเหมาะสม ก็เอามาไว้ที่หลังบ้าน เอามาไว้ที่ห้องต่อเติมข้างหลังได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างโซนซักล้างตรงนี้ก็วางแทงน้ำปั๊มน้ำมีการวางถังขยะด้วยนี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นชุดอุปกรณ์รดน้ำต้นไม้ มีสายยงสายยางด้วยเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ของผมก็จะเป็นตู้อเนกประสงค์ เนาะ แล้วก็ขวามือของผม อันนี้ก็จะเป็นห้องนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้องกัน เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้านิดหนึ่งนะครับ เราจะเข้าไปในห้องกันคุณผู้ชม ซึ่งในห้องตรงนี้เนี่ยก็จะมีประตูกระจกสไลด์แล้วก็จะมีมุ้งลวดด้วยนะครับ นี่ เป็นมุ้งลวด มีประตูหน้าต่างพร้อมเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าอยากให้อากาศถ่ายเทก็เปิดประตูแล้วก็ปิดมุ้งลวดได้นะครับ เนาะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เดินเข้ามาแล้วคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเราทำตั้งแต่งานฐานรากเลยนะครับ ซึ่งงานฐานรากของเราเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าว่ามีงบประมาณมากน้อยขนาดไหน อย่างหลังเนี้ยใช้เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม 6 เมตรนะครับ ซึ่งอายุการใช้งานก็ผ่านไปแล้วประมาณสัก 6-7 เดือนนะ ปัจจุบันก็ยังไม่เกิดปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำรั่วหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็เป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ ไมโครไพล์เนี่ยจะลงลึกเท่ากับตัวบ้าน ดังนั้นโอกาสในการทรุดตัวก็จะยากกว่าเนาะทีนี้เมื่อลงเสาเข็มเสร็จแล้วคุณผู้ชม จากนั้นเนี่ยก็มาทำงานฐานรากกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ service นะครับ ระบบท่อระบายน้ำหรือระบบน้ำดีน้ำทิ้งก็จะอยู่ในงานฐานราก เราจะวางระบบน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำดีน้ำทิ้งก่อนเทพื้นนะครับ เมื่อเทพื้นเสร็จแล้วคุณผู้ชมเราก็มาขึ้นโครงสร้างกัน โครงสร้างก็ต้องบอกว่าเป็นเสาเหล็กกล่องนะครับ ผนังเป็นอิฐมวลเบา ด้านบนเป็นเมทัลชีทใส่ฉนวน แล้วก็มีแผ่นโปร่งแสงเป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสนะครับ เพราะตอนกลางวันเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟเลยก็จะมีแสงส่องผ่านลงมา และตรงนี้ก็สามารถ service ได้นะครับ ดันแผ่นขึ้นไปเปิด service ดูใต้หลังคาได้เช่นเดียวกันนะครับ ผนังก่ออิฐมวลเบาเสร็จนะครับ ฉาบเรียบ skim ทาสีเช็ดล้างให้ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะด้านบนก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ทีนี้เมื่อเดินเข้ามาคุณผู้ชมนะจะสังเกตนะครับ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องมือช่างทั้งหมดเลยโอ้โหถ้าเป็นผมนี่ผมรักตายเลยผมชอบแบบ shelf ตรงนี้มาก เพราะว่าตัวผมเองนะครับผมก็ชอบซ่อมนู่นซ่อมนี่ดัดแปลงนู่นดัดแปลงนี่ตามภาษาผู้ชายเนาะตรงนี้ผมว่าครบวงจรจริงๆคุณผู้ชมเดี๋ยวแอบมาดูหน่อยเนี่ยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกล่องแบบเก็บโหอุปกรณ์ gadget เล็กๆน้อยๆนะครับผมแอบเห็นนะมีสายไฟนะครับมี มีอะไรบ้างอะผมไม่กล้าเปิดแต่ไม่เปิดดีกว่า เอาว่ามีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตรงที่เป็น gadget ด้านบนตรงนี้ หรือมองมาด้านล่างคุณผู้ชมนี่เลย เริ่มตั้งแต่บัตรกีเลยนะครับ มีบัตรกีมีแบตเตอรี่ของสว่านด้วยนะครับ มีแว่นตาด้วยเนาะมีโคมไฟด้วย หรือมองมาที่ด้านล่างคุณผู้ชม อันนี้เป็นอุปกรณ์ชั้นวางทั้งหมด ขออนุญาตไม่เปิดแล้วกันนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอุปกรณ์ประเภทงานช่างงานไฟฟ้าอะไรประมาณนี้จากที่ผมสังเกตมานะครับเนาะนี่มีตัวจับด้วยนะครับครบหมดเลยเนาะตรงนี้คีมนี่คุณผู้ชมมาดูใกล้ๆคีมคัตเตอร์นะครับโหมีคีมหลายรูปแบบเลยทั้งปากนกแก้ว ปากจิ้งจกนะครับครบหมดเลยคีมล็อกนะครับเป็นโอ้โหมีคอด้วยอะไรด้วยครบหมดมีเลเซอร์ด้วยมีสว่านด้วยยังไงคะอุปกรณ์ช่างอันนี้คือ shelf วางของงานช่างทั้งหมดคุณผู้ชมนี่สูงกว่าตัวผมอีกนะครับแล้วก็วางถึงพื้นเลยนี่เห็นไหมสามารถจัดแจงให้เป็นระเบียบได้นะครับหรือเดินถอยไปอีกนิดนึงตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางท่านก็อยากมีซิงค์ล้างจานภายนอกเหมือนกันเช่นอาจจะล้างอุปกรณ์อะไรต่างๆล้างแก้วล้างอะไรปัจจุบันเนี่ยหลายๆท่านก็ไม่ค่อยได้ทำอาหารแล้วบางทีก็สั่งพวกไรเดอร์มาส่งเนาะก็แค่ล้างจานล้างอะไรก็จบแล้วนะครับก็ไม่ต้องเตรียมอาหารอะไรให้ยุ่งยากนะครับอันนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งนะครับไม่ต้องทำเคาน์เตอร์ครัวก็ได้เนาะแต่ว่าจุดพวกน้ำทิ้งน้ำดีเนี่ยบอกให้เราได้เลยอนาคตคุณลูกค้าบอกว่าอยากเอาซิงค์ล้างจานมาใส่เราก็จะเตรียมจุด service ไว้ให้ก็คือซื้อซิงค์มาต่อได้เลยนะครับฝังพื้นให้หมด เดินไปเรื่อยคุณผู้ชมสังเกตว่า เดินต่อมาอย่างนี้นี่เป็นตู้โหนี่เป็นตู้แบบสไตล์มินิมอลด้วยนะครับอันนี้น่าจะแบบเอาไว้เก็บของอะไรมากมายขออนุญาตไม่เปิดแล้วกันนะครับแต่ถ้ามองจากด้านล่างนี้ก็เป็นการจัดนะครับหลังบ้านเนี่ยให้ดูสวยงามนะครับมีอุปกรณ์อะไรต่างๆเอามาวางประดับตกแต่งได้เช่นเดียวกันนะครับหรือตรงนี้นี่เลยแขวนผ้าอุปกรณ์ทุกอย่างนี่แบบมินิมอลหมดนะครับขอเดานี่น่าจะซื้อจากอีเกียนะครับเป็นสไตล์แบบนี้แหละเนาะก็เป็น ชั้นแขวนเสื้อผ้าเห็นไหมมีไม้แขวนเสื้อด้วยและตรงนี้ก็เป็นเครื่องซักผ้าคุณผู้ชมบอกเราได้เลยนะว่าจะทำห้องข้างหลังจะวางเครื่องซักผ้าตรงนี้เราจะเตรียมปลั๊กไฟนะครับแล้วก็เตรียมนี่เลยมีท่อน้ำดีเห็นไหมมีท่อน้ำดีด้วยท่อน้ำดีมีท่อน้ำทิ้งอยู่ข้างหลังเครื่องซักผ้านะครับเวลาเครื่องซักผ้าเนี่ยวางเสร็จเนี่ยใช้งานได้เลยแค่เอามาติดตั้งเฉยๆต่อน้ำดีต่อปลั๊กไฟต่อน้ำทิ้งวางตรงนี้ไม่ต้องเอาไปตากแดดข้างนอกแล้วก็เวลาน้ำทิ้งของเครื่องซักผ้าก็ลงท่อฝังใต้พื้นไม่เปียกไม่เฉอะไม่แฉะเลยนะครับเดินออกมาด้านนอกคุณผู้ชมโอ้โหจะมีอีกอันนึงคุณผู้ชมเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นสวนแคคตัสหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับเป็นสวนเล็กๆอยู่ด้านนอกนะครับอันนี้ก็ท่านเจ้าของบ้านก็จัดสวนจัดอะไรไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยคุณผู้ชมยังแอบเห็นตรงนู้นอีกนะครับมีต้นไม้ด่างตรงนู้นอีก สุดนู้นเลยนะครับไม่ต้องไปแล้วกันเอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะรบกวนท่านเจ้าของบ้านเอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในงานต่อเติมเนี่ยเรา ไม่จำเป็นจะต้องทำห้องครัวหลังบ้านอย่างเดียวก็ได้ทำเป็นห้องอเนกประสงค์แบบนี้แหละเอาไว้เก็บเครื่องมือนู่นนี่นั่นสามารถใช้งานได้จริงแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าในอนาคตเนี่ยนะครับบ้านของเราเนี่ยจะไม่มีพื้นที่เก็บของนะครับพื้นที่หลังบ้านก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะผมเองนะครับผมยังอยากต่อเติมห้องเก็บของของผมเองเลยเพราะว่าเก็บในบ้านมากๆนะครับ คุณผู้หญิงบางทีก็บ่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ผู้ชายเราก็ อาจจะไม่เหมือนผู้หญิงหรอกผู้หญิงเขาจะมีเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าใช่ไหมของพวกเราก็จะเป็นเครื่องมือพวกนี้แหละนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการที่จะ เอาของพวกทุกอย่างเนี่ยมาไว้ที่หลังบ้านนะครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันอันนี้มาถ่ายจากหน้างานจริงใช้จริงให้คุณผู้ชมได้ดูได้เห็นกันเลยเนาะแล้วถ้าใครอยากทำห้องแบบนี้ก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับทำกับบริษัทเราได้เลยนะครับ ID ไลน์อยู่ด้านล่างตรงนี้หรือโทรที่เบอร์ 0881044888 นะครับสงสัยตรงไหนสอบถามกันได้อยากทำอะไรก็ติดต่อเข้ามานี่ลมดีมากเป็นไงตากล้องลมดีไหม เนี่ยถ้าปิดมุ้งลวดหน่อยเนาะห้องข้างหลังนี้ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยเนาะ flow ไหม flow เนาะ ลมเข้ามาแบบดีมากเลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมมาดูใบไม้ พลิ้วไหวอยู่เนี่ยดีไม่ดี นี่มีใบไม้พลิ้วไหวอะลมมาจริงๆผมไม่ได้หลอกนี่ครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ผมเป็นคนขี้ร้อนเหงื่ออาจจะออกเยอะหน่อยเนาะคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับ